คลิปนี้มาแนะนำวิธีการถอนเงินแบบไม่ใช้บัตรของธนาคารกรุงไทยแบบง่ายๆมี 2 ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเข้าแอปธนาคารกรุงไทยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ส่วนหน้าหลักตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดถอนเงินไม่ใช้บัตรเมนูที่อยู่ตรงนี้ถ้าเจอแล้วนะครับ ก็กดเข้าไป กดเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเรามีหลายบัญชีก็เลือกบัญชีที่จะถอนเงินได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนต่อไป ให้เรากดเลือกจำนวนเงินกดเลือกแบบนี้ได้เลยครับ หรือว่าจะมาป้อนจำนวนเงินที่ต้องการจากช่องนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็กดถัดไป หน้าต่อไปนะครับ เราจะได้รหัสถอนเงิน 6 หลักบนหน้าจอมือถือแบบนี้นะครับถ้าได้รหัสถอนเงินแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ให้เรามาที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย จากนั้นให้กดถอนเงินไม่ใช้บัตรเมนูนี้นะครับ ต่อไปให้กดเมนูถอนเงินไม่ใช้บัตร จากนั้นให้เลือกธนาคารกรุงไทย หน้าต่อไปให้เราป้อนเบอร์มือถือที่ผูกกับแอปธนาคารกรุงไทยของเรานะครับ ก็ป้อนเบอร์มือถือเข้าไปให้ถูกต้องครบทั้ง 10 ตัวนะครับ โอเคครับ เมื่อป้อนเบอร์มือถือเสร็จแล้วให้เรากดตกลง หน้าต่อไปถ้าขึ้นว่ารหัสถอนเงิน เราก็หยิบมือถือที่ทำค้างไว้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็นำรหัสถอนเงินนี้ไปป้อนที่ตู้ ATM ได้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆได้เป็นรหัสอะไรนะครับ ก็ป้อนเข้าไปให้ถูกต้องครบทั้ง 6 ตัวนะครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ ก็กดตกลง ต่อไปเราก็เช็ครายการ เช็คยอดเงิน และค่าธรรมเนียมนะครับ จะเป็น0 บาทกดเงินไม่ใช่บัตรนะครับ จะฟรีค่าธรรมเนียม ถ้าข้อมูลในหน้านี้ของเราถูกต้องแล้ว ก็กดตกลงได้เลยครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ขั้นตอนของการกดเงินไม่ใช่บัตรธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เพื่อนๆนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้นะครับ ง่ายสะดวกไม่ต้องพกบัตร จุดที่สำคัญคือเราต้องเช็คข้อมูล เช็คความถูกต้องให้ดีเนาะจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ก็หวังว่าคลิปดีครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีการถอนเงินแบบไม่ใช้บัตรธนาคารกสิกรไทยหยิบมือถือขึ้นมา และเข้าแอปเคพัทธนาคารกสิกรไทยให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้เรากดธุรกรรม ปุ่มกลางตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดถอนเงินเมนูนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนกดเลือกได้เลยนะครับ หรือว่าเรานะครับจะมากดเลือกจำนวนเงินตรงนี้ และป้อนจำนวนเงินที่ต้องการถอนเข้าไปก็สามารถทำได้ เมื่อเราเลือกจำนวนเงินได้แล้วนะครับ ให้เรากดยืนยันเช็คถูกตรงนี้ ต่อไปหน้ารายการถอนเงิน ถ้าขึ้นหน้านี้แล้ว ให้เรามาที่ตู้ ATM ของกสิกรไทยนะครับ เสร็จแล้วให้กดถอนเงินไม่ใช้บัตร ต่อไปกดเคพัท เสร็จแล้วนะครับ ตู้จะขึ้นว่า QR สำหรับถอนเงิน ก็ให้เราหยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้ง และกดสแกน QR ถอนเงิน ปุ่มตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำหน้าจอโทรศัพท์ไปสแกน QR code ที่หน้าตู้ ATM โดยให้ QR code อยู่ในกรอบตรงนี้เพื่อสแกน QR ถอนเงินได้เลยนะครับ เมื่อสแกนผ่านแล้วนะครับ มันจะมีให้เราเช็คยอดเงินว่าถูกต้องแล้วหรือยัง ค่าธรรมเนียมถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วก็สามารถกดยืนยันตรงนี้ได้เลยครับ ถ้ากดยืนยันในมือถือแล้ว หน้าต่อไปจะขึ้นว่า ยืนยันการทำรายการถ้ามือถือขึ้นแบบนี้แล้ว ก็ให้เรามากดยืนยันที่หน้าตู้ ATM ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากดยืนยันที่ตู้ ATM เราก็หยิบเงินที่ถอนขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับการถอนเงินหน้าตู้ ATM ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ง่ายและสะดวกมากนะครับ เราไม่ต้องพกบัตรแถมฟรีค่าธรรมเนียมอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเบนเทคสอนใช้ Android ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีการถอนเงินแบบไม่ใช้บัตรธนาคารกสิกรไทย เริ่มต้นให้เราหยิบมือถือขึ้นมา และเข้าแอป K PLUS ธนาคารกสิกรไทยให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้เรากดธุรกรรมปุ่มกลางตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดถอนเงินเมนูนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนกดเลือกได้เลยนะครับ หรือว่าเรานะครับจะมากดเลือกจำนวนเงินตรงนี้ และป้อนจำนวนเงินที่ต้องการถอนเข้าไปก็สามารถทำได้ เมื่อเราเลือกจำนวนเงินได้แล้วนะครับ ให้เรากดยืนยันเช็คถูกตรงนี้ ต่อไปหน้ารายการถอนเงิน ถ้าขึ้นหน้านี้แล้ว ให้เรามาที่ตู้ ATM ของกสิกรไทยนะครับ เสร็จแล้วให้กดถอนเงินไม่ใช้บัตร ต่อไปกด K PLUS เสร็จแล้วนะครับ ตู้จะขึ้นว่า QR สำหรับถอนเงิน ก็ให้เราหยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้ง และกดสแกน QR ถอนเงิน ปุ่มตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำหน้าจอโทรศัพท์ไปสแกน QR code ที่หน้าตู้ ATM โดยให้ QR code อยู่ในกรอบตรงนี้เพื่อสแกน QR ถอนเงินได้เลยนะครับ เมื่อสแกนผ่านแล้วนะครับ มันจะมีให้เราเช็คยอดเงินว่าถูกต้องแล้วหรือยัง ค่าธรรมเนียมถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วก็สามารถกดยืนยันตรงนี้ได้เลยครับ ถ้ากดยืนยันในมือถือแล้ว หน้าต่อไปจะขึ้นว่า ยืนยันการทำรายการถ้ามือถือขึ้นแบบนี้แล้ว ก็ให้เรามากดยืนยันที่หน้าตู้ ATM ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากดยืนยันที่ตู้ ATM เราก็หยิบเงินที่ถอนขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับการถอนเงินหน้าตู้ ATM ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ง่ายและสะดวกมากนะครับ เราไม่ต้องพกบัตรแถมฟรีค่าธรรมเนียมอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเบนเทคสอนใช้ Android ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไอสัตว์ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแม่งเดือดขึ้นทุกวัน จนระดับข่าวต่างประเทศยังต้องจับตา และนี่คือ4ไฮไลท์แบบสรุปที่กูรวบมาให้ แบบที่มึงไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งดูข่าวเป็นชั่วโมง 1. นี่คืนวันที่ 3 แล้วของการปะทะ และเพจ Army Military Force ระบุว่ากัมพูชาเตรียมใช้ของเล่นใหม่ PHL 03 อาวุธยิงจรวดหลายลำกล้องจากพี่จีน สามารถยิงได้ไกลถึง 130 กิโลเมตร และยิงทีเดียวได้ 12 นัดภายใน 1 นาที ถ้าใช้จริง พื้นที่ที่เข้าเขตเสี่ยงคือ อุบล ศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์ จันทบุรี ตราด รวมถึงเขตเมือง สนามบิน และพื้นที่ท่องเที่ยว เพราะแม่งยิงลึกเข้ามาได้ไกลกว่าชายแดนมาก 2. เกิดการยิงตอบโต้ มีทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต ไทยสวนกลับหนัก ไทยยิงตอบโต้ด้วย SR4 จรวดหลายลำกล้อง 122 มิลลิเมตรใส่เป้าทหารเขมรโดยตรง ต่อมาเวลา 16:40 นาที F-16 ไทยบินทิ้งระเบิด 2 ลูกใส่จุดทหารเขมรบริเวณเขตกาสิโนบ้านสามหลังจังหวัดตราด ภารกิจสำเร็จ F-16 กลับฐานปลอดภัย ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายโทษกันไปมา ฝั่งแกมโบเดียก็บอกไทยยิงก่อน ฝั่งไทยก็ยืนยันว่าไอเชี่ยเขมรยิงข้ามแดนก่อนหลายจุด และมีทหารไทยบาดเจ็บและเสียชีวิตจริง ขณะเดียวกันไอ้เขมรแม่งก็ยังปล่อยข่าวปลอม ข้อมูลบิดเบือนออกมาเรื่อยๆ และยิ่งทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นกว่าเดิม 4. ข้อตกลงสันติภาพที่เซ็นเมื่อเดือนตุลาคมโดยโดนัลด์ทรัมป์ใช้ไม่ได้อีกต่อไป ไทยไม่ต้องการความรุนแรง แต่จะไม่ยอมให้อธิปไตยถูกละเมิด พร้อมปฏิเสธการไกล่เกลี่ยทุกรูปแบบ นายกไทยประกาศชัดเลยว่า กูจะไม่เจรจา จนกว่าอธิปไตยไทยจะไม่ถูกคุกคาม สรุปสั้นๆ การปะทะเกิดขึ้นต่อเนื่อง มีทหารบาดเจ็บและเสียชีวิต กัมพูชาเตรียมใช้ของเล่นใหม่ PHL 03 ไทยไม่เจรจา เพิ่มการเฝ้าระวัง และเตรียมพร้อมตอบโต้แบบ 200%สถานการณ์ตอนนี้พร้อมลุกเป็นไฟได้ทุกชั่วโมง แล้วพวกมึงล่ะ คิดว่าความตึงเครียดครั้งนี้จะเป็นยังไง กดติดตามและคอมเมนต์บอกกูที